เซ้งร้านนวดและสปาต่อมา แต่ไม่มีทักษะบริหารเลย กลัวพนักงานดั้งเดิมไม่เคารพ ต้องทำยังไงดี ก่อนที่คุณจะไปฟังคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม หรือกดแชร์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ ในธุรกิจร้านนวดและสปาแบบนี้ก่อนใคร ไปครับ ไปฟังกันเลยครับ ผมมีลูกศิษย์ผมอยู่คนหนึ่งครับ เธอเล่าให้ฟังว่าไปเซ้งร้านนวดและสปาต่อมาจากเจ้าของคนก่อน แล้วเธอกังวลเรื่องการบริหารและการวางตัวกับพนักงานมาก เพราะเธอเป็นคนสนุกสนาน ขี้เล่นและอารมณ์ดีอยู่ตลอดเลย และยิ่งเป็นพนักงานดั้งเดิมของเจ้าของเก่าด้วย ก็ไม่รู้จะทำตัวยังไง สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอกลัวว่าจะบริหารแบบเป็นกันเอง จริงจังบ้างบางครั้ง หรือบริหารแบบจริงจังสุดๆไปเลย ก็ไม่รู้จะเลือกวิธีไหน หนึ่ง ถ้าจริงจังเกินไปก็อาจจะทำให้พนักงานเครียดได้ แต่ก็กลัวว่าถ้าไม่จริงจังงานจะเสร็จหรอ สอง ถ้าติดเล่นมากเกินก็อาจจะทำให้ขาดความน่าเคารพหรือเปล่า สับสนไปหมด ผมเลยบอกเธอว่าความเคารพเนี่ยครับ มันไม่ได้มาจากความเคร่งขรึม แต่มันมาจากความน่าเชื่อถือต่างหาก จะยิ้มแย้ม สนุกสนานเป็นกันเอง มันได้หมดเลยครับ แต่งานต้องละเอียด ต้องมีขอบเขต ต้องมีกติกา ต้องมีระบบ ต้องรู้ว่าตอนไหนควรจริงจัง ตอนไหนควรเล่น เปรียบเสมือนผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ มีเหตุมีผล ไม่จำเป็นต้องดุด่า พนักงานเขาก็ฟังแล้วครับ และเมื่อไหร่ที่พนักงานทำผิดพลาด คุณต้องพร้อมให้แง่คิดเขาด้วย นี่แหละครับ มาตรฐานที่ร้านเราควรมี อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ ต้องบอกพนักงานให้ชัดเจนทุกวันก่อนเริ่มงาน อย่าคิดว่าเคร่งขรึม คิ้วขมวด แล้วมันจะดี อย่าคิดว่าต้องก่นด่าถึงจะได้งานที่ต้องการ ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของที่บริหารเก่ง ก็แสดงอำนาจเท่าที่จำเป็นก็พอ ลูกน้องเขารู้อยู่แล้วว่าคุณใหญ่ที่สุดในร้าน แค่พูดเขาก็เกรงใจแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปตะเบงเสียงใส่เขา ไปชักสีหน้าใส่เขา ไปด่าทอเขาต่อหน้าพนักงานคนอื่นๆ ไม่ควรทำเลยนะครับแบบนี้ ผมอยากให้คุณมองถึงหัวใจของลูกน้องเยอะๆ แล้วจะพบว่าการบริหารคนมันไม่ได้ยากขนาดนั้น จำไว้ครับว่าความเคารพมันไม่ควรมาจากความกลัว แต่มันต้องมาจากความรู้สึกที่พนักงานเชื่อมั่นในตัวเจ้าของ โดยที่ไม่ต้องร้องขอต่างหาก ถ้าทำได้ก็จะได้เป็นเจ้าของร้านที่พนักงานทั้งรัก ทั้งศรัทธา และอยากอยู่ด้วยในระยะยาว ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ